ต่อไปนะครับผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการยกระดับในการท่องเที่ยวชุมชนที่ตลาดน้ำยะกังนะครับ ซึ่งเป็นตลาดน้ำ100 ปี พร้อมกับต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศครับ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสกิจกรรมตลาดน้ำยะกังณตลาดน้ำยะกังขนม 100 ปีตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสโดยมีนายสังคมเกิดก่อผู้ปลัดจังหวัดนราธิวาสนายณรงค์สังประสิทธิ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมงานจำนวนมากสำหรับ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสดำเนินโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสกิจกรรมตลาดน้ำยะกังณตลาดน้ำยะกังขนม 100 ปีอำเภอเมืองนราธิวาสโดยมีกิจกรรมการแข่งขันเรือยอกอง 5 ฝีพายจำนวน 19 ทีมเรือกะละมังการแข่งขันมวยทะเลการแข่งขันว่ายน้ำจับเป็ดออกร้านจำหน่ายอาหารและขนมพื้นเมืองการแข่งขันพายการแสดงทางวัฒนธรรมการแสดงร้องเพลงอาณาชิตขบวนแห่ทางน้ำโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางจังหวัดสนับสนุนการยกระดับการท่องเที่ยวในชุมชนของยะกังให้มีความเข้มแข็งสามารถบริหารจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อสร้างเครือข่ายชุมชนให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์อย่างยั่งยืนต่อไปครับ